วู้ lakoi Play สวัสดีครับ ชาว Genshin Impact ทุกท่านนะฮะ วันนี้เนี่ยอยู่กับรีวิว ไอ ดี ตอนที่ สามสิบเอ็ด นะฮะ คอนเทนต์ที่ทุกคนชื่นชอบนะฮะ อยู่กันมา สามสิบ กว่าตอนแล้วนะครับ ไอ ดี นี้ก็เป็น ไอ ดี ของคุณ IRIS นะครับ เอ อาร์ ห้าสิบสอง ผู้เล่นใหม่ใช้ได้เลยนะครับ บอกว่าเพิ่งมาเล่นตอนที่เป็นตู้ yoimiya นะครับ เป็นผู้เล่นที่ชื่นชอบ yoimiya อย่างมากนะครับ ดูเหมือนจะเป็น ห้า ดาวตัวโปรดเลยนะครับ ก่อนจะเข้าเรื่องกันเนี่ย เดี๋ยวพวกเราไปทำความรู้จักกับผู้สนับสนุนของช่อง lakoi Play กันก่อน สักครู่เดียวนะครับ ขอแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับ Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์เติมคุ้มเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับเกม Genshin Impact เนี่ยใช้แค่ ยู ไอ ดี คือเลข ไอ ดี ของคุณกับชื่อตัวละครก็สามารถเติมได้แล้วนะฮะ และเล่นระหว่างรอได้ด้วยนะ และเล่นอยู่เพชรเข้า ไอ ดี เลย ผมลองมาแล้ว แล้วก็ราคาถูกกว่านิดนึงด้วย เพียงแค่แอดไลน์ Richman Shop อย่าลืมตัวแอดนะ หรือกดที่ลิงก์ใน description ก็ได้ และนอกจากเกม Genshin Impact เนี่ย ก็ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ก็ฝากเอาไว้กับ Richman Shop นะครับทุกคน อ่าหลังจากขายของเสร็จก็กลับมานะครับ ไอ ดี นี้เนี่ยก็อาจจะเหมาะกับผู้เล่นที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่กว่าหน่อย เพราะว่าตัวละครยังไม่ค่อยเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะคัด ไอ ดี ที่แบบตัวละครน้อยๆแบบนี้เนี่ยมารีวิวให้บ่อยขึ้นนะ เพราะว่ารู้สึกว่ารีวิว ไอ ดี ที่ตัวละครเยอะอยู่แล้วเนี่ยมันได้ประโยชน์น้อยกว่านี้นะ แต่มันก็ได้คนละเรื่องกันนะ คือ ไอ ดี ที่ตัวละครเยอะเนี่ยมันก็จะได้เรื่องการจัดทีมให้แบบให้มันเต็มที่ที่สุดใช่ไหม แต่ ไอ ดี ที่ตัวละครน้อยเนี่ยก็จะได้เรื่องการที่ใช้ตัวที่มีอยู่อ่ะให้มันเหมือนผ่านไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไอ ดี นี้เนี่ยก็ยังตัวไม่ค่อยเยอะเลยนะห้าดาวมีแค่ yoimiya จีน เคอฉิง แล้วก็ Oh no why ทำไมไม่มี raiden แต่มีโคโคมิ แล้วทำไมมีคุโจซาระแต่ไม่มี raiden ล่ะ ไอดีนี่มันอะไรกัน นี่ทำไมมีโคโคมิเนี่ย โอ้โห แค่เห็นหน้าก็เศร้าแล้วนะครับ อ่ามามาดูไหนตัวไหนได้ปั้นบ้างโอ้ย yoimiya friendship สิบเลยนะ friendship เยอะที่สุดใน ไอ ดี เลย แปลว่าต้องปลาบปลื้มจริงๆ ธนูเนี่ยเป็นธนูรัสขัดสามนะครับ โอ้ ดูดีนะ ดูดี artifact ชิเมนาวะสี่ แต่ว่า crit rate น้อยไปหน่อยฮะ crit damage เยอะเลยครับ ผมว่าเปลี่ยนหมวกได้นะ เปลี่ยนเป็นหมวก crit rate มีไหมอะเออเดี๋ยวดูให้นะ What มีหมวก crit rate crit damage ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ซิงชิว อุ้ยไอดีนี้เป็นซิงชิว god อ่ะเนี่ยโอ้ยชอบชอบเลย ขอดูชิ้นอื่นหน่อยนะ โอเค มีมีหมวกลม crit rate อยู่อันนึง ออฟรองดีมากด้วยนะ มี crit damage ตรงนี้ด้วยนะ ผมว่าเปลี่ยนได้นะ อันนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนแบบเป็นเหมือนกับแบบ เปลี่ยนไว้ให้นะครับ จะได้เจ้าของไอดีจะได้รู้ว่าอันไหนที่แบบรีวิวไปบ้างนะครับ จะกดเปลี่ยนเฉยๆ แต่จะไม่ได้กดอัพนะ โอเคปะ ผมคิดว่าเปลี่ยนเป็นอันนี้แล้วก็ ขนนกเนี่ยที่เป็นขนนกนอกเซตเนี่ย เปลี่ยนเป็นขนนกในเซตดีกว่านะครับ ขนนกเนี่ยมันเป็นส่วนที่หาง่ายอยู่แล้วนะ อันนี้ก็ได้นะอันนี้บวกแปด crit rate crit damage โอ้โอเคเลย ผมว่าดูจากการบวกแล้วเนี่ยอาจจะซวยไปสองครั้งแรก แต่ไม่เป็นไรสามครั้งหลังเนี่ยถ้าลง crit rate crit damage สักสองครั้งเนี่ยก็ก็ผ่านแล้วนะครับ ขนนกอันนี้ก็ใช้ได้นะครับ Attack เปอร์เซ็นต์ Crit Damage ใช้ได้ทั้งสองอันเลยนะครับอ่าผมใส่อันนี้ทดไว้ก่อนแล้วกันอ่าสมมติใส่อันนี้นะ อ้าวใส่แล้วนี่หว่า อ๋อมันล็อกอยู่เหรอ อ๋อสวิชโอเคเนี่ยประมาณเนี้ยครับก็จะได้สี่เซตชิเมนาวะเหมือนเดิมที่เราเปลี่ยนหมวกเป็นหมวก crit rate นะครับแล้วหมวกเนี่ยอัพบวกยี่สิบเนี่ยคือได้ใช้แน่นอนนะครับหมวก crit rate เนี่ยถ้า ไอ ดี คุณเนี่ย artifact ยังไม่เยอะเนี่ยหมวก crit rate บวกยี่สิบอนาคตยังไงก็ได้ใช้นะครับถ้าออฟรองดีๆนะถ้าออฟรองดีๆอย่างเช่นอันเนี้ย ออฟรองดีๆหมายถึงสำหรับ lakoi นะครับมี crit damage อย่างน้อยหนึ่งช่องหรือ Attack เปอร์เซ็นต์อย่างน้อยหนึ่งช่องหรือแม้แต่มี Energy Recharge หรือ Elemental Mastery เนี่ยก็ผ่านแล้วนะครับอย่างอันเนี้ยหมวกเนี้ยผ่านแน่นอนนะครับคือบวกยี่สิบเนี่ยมันต้องลง crit damage สักหนึ่งรอบแหละ สักหนึ่งรอบมันต้องได้อะ crit damage ขึ้นหลักสิบก็ดูสวยแล้วนะครับหมวกเนี้ยเอาจริง โอเคเพราะฉะนั้นอันนี้คือ feedback ของ yoimiya นะครับผม โอเค talent อัพตีธรรมดาเพิ่มได้อีกเวลหนึ่งนะเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวถ้าวันจันทร์หน้าได้ไอ้เขานี้มาอัพได้เลยนะครับเป็นเลเวลแปดกำลังคุ้มเลย โอเคหนิงกวงเวลห้าสิบ มีเซตสี่ดินด้วยที่ไม่ได้อัพโอ้โหมาดูซิงชิวดีกว่าซิงชิวเวลแปดสิบนะครับปลดห้านะครับซิงชิวปลดดาวห้านะครับ โอเค เซต emblem แบบจัดเต็มมากนะครับ เป็นถ้วยน้ำนะครับ crit rate crit damage กำลังสวยเลย Energy Recharge เยอะไปหน่อยผมว่าเป็นนาฬิกา Energy Recharge ใช่ไหม โอเคแต่ไม่เป็นไรนะเพราะว่าผมคิดว่านี้ ซี ห้า อยู่ยังไม่ใช่ ซี หก แล้วก็ น่าจะสำคัญที่ต้องแปะน้ำตลอดอะ คือในอนาคตเนี่ยดาบแซกซอดขัดสามเนี่ยยังไงก็กดได้สองทีผมว่าเปลี่ยนนาฬิกาได้นะครับ เปลี่ยนนาฬิกาเป็นนาฬิกา Attack ได้เออมีไหม โอเคยังไม่มีนะ ยังไม่มีนาฬิกา Attack เลยแม้แต่อันเดียวนะครับที่เป็นอันห้าดาวนะครับ แต่อย่างน้อยเนี่ยซิงชิวตัวนี้เนี่ยก็ถือว่า full มากๆนะ ถือว่า full มากๆเลย เป็นตี้ระเหยแบบแบบ yoimiya ซิงชิวไปพลางๆก่อนก็ได้ครับไม่มีอะไรผิด จีนนะครับ โหยใช้ดาบสามดาวเวลห้าสิบว่ะ โอ้ยดาบสี่ดาวยังไม่ค่อยมีนะครับไอดีนี้เฮ้ยมีดาบเพเทอร์พาร์ทอยู่ อัพดาบนี้มาใส่ได้นะครับผมแนะนำนะผมแนะนำดาบนี้นะครับเพราะว่ายังไงอนาคตเนี่ยดาบเนี่ยมันได้ใส่กับตัวละคร อย่างน้อยหนึ่งตัวอยู่แล้วอะผมคิดว่าอัพมาให้จีนใช้ก็ได้นะครับ ส่วนดาบสามดาวเนี่ยก็เก็บไว้ในอนาคตมันเป็นดาบสามดาวที่ดีที่สุดนะครับมันเป็น best in slot ของ Albedo ด้วยนะครับ ก็มีโอกาสได้ใช้นะครับไม่ไม่เสียของนะ โอ้ยแล้วก็เป็นเซตสี่ลมแบบนิดหน่อย ยังบวกไม่เยอะโอเคเลย เป็นจีนที่โอเคมากนะ เป็นจีนที่โอเคมากๆเลยนะ ซี หนึ่ง ด้วยนะครับ talent หกหกกำลังสวยเลย ซิงชิวสี่เก้าเก้า เซียงหลิงหกหกสิบเวลแปดสิบ Prototype Star Glitter งั้นด้วย เปลี่ยนเป็น The Cash ได้เลยนะครับ ผมแนะนำอย่างยิ่งให้อัพหอกนี้ให้เต็ม แล้วก็ขยันตกปลาจะได้เป็นขัดห้านะครับ เซียงหลิงเนี่ยจะแรงที่สุดใน ไอ ดี แน่นอนนะ แรงแบบน่าจะแรงกว่า yoimiya ได้เลยอะถ้าใช้ The Cash ขัดห้านะ เออเบนเน็ตยังไม่มีนะ เข้าใจว่าตอนมาเล่นยังไม่มีตู้เบนเน็ตผมว่า patch patch หน้าเนี่ยมีเบนเน็ตอย่างน้อยหนึ่งตู้แน่ๆนะครับ ผมเดาว่าเบนเน็ตน่าจะมากับ tartaglia เลยแหละ เพราะว่าเบนเน็ตคงไม่มาพร้อม hu tao อ่ะมันจะดูดีเกินไป ผมคิดว่ามิโฮโยเนี่ย จากการที่เขาจะขายของเนี่ยเขาเอาเบนเน็ตมาคู่ตัว rerun รอบสามแน่นอนนะ คือตัว rerun รอบสามอ่ะ คนเปิดมันคงไม่เยอะหรอกถูกปะก็ต้องเอาสี่ดาวเทพมาขายนะครับ สี่ดาวเทพเซียงหลินก็เพิ่งลงไป ซิงชีเพิ่งลงไป ก็เหลือเบนเน็ตอีกตัวหนึ่งที่ลงตู้หน้านะ โอกาสสูงมากที่เบนเน็ตจะมาตู้หน้านะครับ เปิดได้นะครับ ถ้าได้ tartaglia มาเนี่ยไอดีนี้โคตร full เลยแบบเต็มพอดีเป๊ะเลย artifact สี่ emblem ถ้วยไฟหรือเปล่า โอ้ถ้วยไฟสวยงาม ถึงจะยังไม่ได้อัพก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเคเซียงหลิงตัวนี้ไปได้ดีแล้ว เคอร์ฉิง Lion Roar ใช้ได้นะ ดาบนี้ดีนะ ดาบนี้ดีนะ เพราะว่าเราแปะสายฟ้าอยู่แล้ว artifact ก็ถูกเซตแล้วนะครับ แค่ยังแบบ แค่ยังไม่เต็ม ค่อยๆฟาร์มไปนะ ไม่ต้องรีบนะ ไอ ดี ใหม่ ไอ ดี ใหม่ไม่ต้องรีบนะครับผม ผมว่าเริ่มเริ่มดีแล้วอะเมื่อกี้ผมแอบเห็นนาฬิกาห้าดาวอันนึง มีนาฬิกา Attack ห้าดาวนะ อันนี้เอามาอัพให้เคอร์ฉิงสัก คืออย่างเงี้ย ถ้าเป็นผมนะ นาฬิกาที่ออฟออฟหลักตรงแต่ออฟรองไม่ตรงเนี่ย ผมจะอัพมาประมาณบวกแปดบวกสิบสองเอามาใช้พลางๆก่อนนะครับ แต่ละครนั้นนะก็จะเริ่มเก่ง ยังไม่ต้องอัพบวกสิบบวกยี่สิบก็ได้นะ ไม่แนะนำด้วยซ้ำ ผมไม่แนะนำให้อัพ artifact ที่ออฟรองห่วยเกินไปเนี่ย ถึงบวกยี่สิบนะครับ เพราะว่ามันเสียเสียประสบการณ์ artifact เยอะไปหน่อย แต่ถ้าบวกสิบสองบวกสิบหกเนี่ยได้นะ ได้นะ ขนนกนี่ก็ดีนะครับ โอเค ลิซ่าไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่น โนเอลไม่ได้เล่น มีซาระด้วยอ่ะ ฮะ ซาระปลดสี่แต่ไม่มีโคโคมิ เอ้ย พูดผิดแต่ไม่มี raiden shogun เนี่ยนะ What แปลว่าหลุด rate ตู้โชกุนแล้วมาเปิดต่อได้โคโคมิมาแน่เลย เอาการันตีมาให้โคโคมิเนี่ยนะครับ มันยังไงกันนะเนี่ย การเปิดกาชาของเจ้าของไอดีนี่มัน มันเต็มไปด้วยปริศนา ซาระ ซี สี่ โคโคมินี่แบบ ไอ ดี เนี้ยแบบไม่มีประโยชน์เลยอะมันมันใหม่เกินไปอะ ไอ ดี นี้มันใหม่เกินไปที่จะใช้โคโคมิคุ้มอะ ซูโครสไม่ได้ไม่ได้ปั้น เนี่ยคือปัญหาเลยผมอยากให้พวกกองอวยโคโคมิมามาเห็นคลิปนี้นะครับ คือผมไม่ได้ว่าเลยนะโคโคมิก็น้องน่ารักมากนะครับ น้องน่ารัก น้องฮิวแรง น้องน้องเก่งนะครับ แต่ว่ายิ่ง ไอ ดี ที่แบบทรัพยากรจำกัดแล้วใหม่ๆแบบนี้เนี่ย มันเป็นตัวถ่วงชัดๆเลยนะครับ มันเป็นตัวถ่วง ไอ ดี อย่างชัดเจนนะครับ เออแต่อย่างน้อยนะ อย่างน้อยอ่ะผมผมขยี้ไปเยอะแล้วผมผมอวยให้ด้วย คืออย่างน้อยมันเป็นตัวฮิลที่ดีนะครับ คืออย่างน้อยเนี่ยตีสำรวจเนี่ยใส่โคโคมิไปอ่ะไม่ต้องอัพเยอะ ก็ก็น่าจะพอเล่นได้นะ แบบบวกในแมงกะพรุนเอา อัพเวลมากกว่านี้ก็ได้นะครับ ทีนี้เนี่ยมาลองวางแผนอนาคตให้ ไอ ดี นี้กัน เราดู artifact กับอาวุธมาพอสมควรแล้ว เอออาวุธ ไอ ดี นี้เนี่ยก็มี Rust มี Stingless ที่เป็นธนู เอ่อ Favonius Bow Sacrificial Bow โอ้ มี Compound Bow ด้วย โอเค อ่ะ ไอ ดี นี้เนี่ยวางแผนอนาคตนะ เรามาวางแผนอนาคตกัน ผมแนะนำแบบนี้
If we've got nothing else to do.
อื ม ซิงชิว yoimiya เนี่ยยังไงก็ได้ใช้ แล้วก็ซูโครส ซูโครสผมแนะนำให้ปั้นเลยนะครับ ผมแนะนำให้ปั้นเลยเพราะอะไร เพราะว่า artifact สี่ลมมันมีที่จีนอยู่แล้ว
Why don't I tell you a story?
แปลว่าเจ้าของ ไอ ดี เนี่ยมี artifact ลมพอสมควรอยู่แล้วนะ เออเซตลมเนี่ยเห็นปะมีพอสมควรครับ เอาของเหลือๆเนี่ยใส่ให้ซูโครสไปให้ครบสี่นะ ซึ่งเท่าที่มองด้วยตาเปล่าครบอยู่นะ ทีเนี้ยซูโครสเนี่ยก็คืออัพเวลขึ้นมาเยอะๆได้เลยนะ คือตัวลมเนี่ยอัพเวลคุ้มกับตัวธาตุอื่น เพราะว่าปฏิกิริยากระจายมันจะแรงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นซูโครสตัวเนี้ยอย่างน้อย เจ็ดสิบ ได้เลยไม่ต้องเสียดายนะครับ ทีนี้อาวุธเนี่ยให้ใช้เล่มนี้นะครับ เล่มนี้เนี่ยเป็นอาวุธที่เป็น the best ของซูโครสเลยคือบวก Elemental Mastery และ รี cooldown skill ธาตุให้เราได้ด้วยนะครับ อันนี้ดีมากนะครับ อันนี้ดีมากๆนะ แนะนำให้อัพเล่มนี้ขึ้นมานะครับ artifact ถูกแล้วนะ แล้วก็ปลดดาวเยอะแล้วด้วยซูโครสตัวนี้คุ้มนะครับ ปั้นคุ้มนะ ทีนี้โคโคมิเนี่ย โคโคมิผมแนะนำให้ใช้เล่มที่เป็นสมุดบวก attack อันนี้นะ อันนี้ครับ Prototype Amber เนี่ยช่างมันเถอะ คือโคโคมิยิงไม่แรงอยู่แล้วนะครับ ไอ ดี แบบนี้ยิ่งไม่คุ้มเลย ใช้เล่มนี้ดีกว่านะครับ ใช้เล่มนี้คุ้มมากก็คือเราเอาโคโคมิมา heal ใช่ไหม แล้วเราเปลี่ยนไปที่ตัว damage เนี่ย เราจะได้ Attack บวก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ซึ่งโคตรเยอะนะครับ ผมบอกอีกทีโคตรเยอะนะ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้เลยครับ เพราะฉะนั้นตี้ปัจจุบันเนี่ยก็คือเป็น yoimiya ซิงชิว ซูโครส
I...
แล้ว ก็โคโคมิ
I can do it. All is accounted for.
หรือจีนก็ได้เนี่ย
Let's move out.
จีนเป็นสองลม ก็ได้
Let the wind lead.
สองลมก็ได้นะอย่างเงี้ย อย่างนี้ได้เลยนะครับ หรือเปลี่ยน เปลี่ยนซิงชิวเป็นโคโคมิก็ได้ yoimiya มันก็ไม่ได้ต้องการ แปะน้ำ อะไรมากมายเนี่ยอย่างนี้ก็ได้
All is accounted for. Let's move out.
อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้เอาจีนออกเปลี่ยนเป็นตัวอื่นได้เปลี่ยนเป็นเซียงหลิงได้เนี่ย ถ้าถ้าจะเล่นดันไหนที่อยากจะอัด
I'll bring my seasonings.
damage ไฟเยอะๆก็เล่นสองตัวนี้เอามาคู่กันก็ได้นะครับ แล้วก็อย่างเคอร์ฉิงเนี่ย ไอ ดี นี้ก็ปั้นมาเยอะนะ แต่เสียดายซาระมันปลดสี่อ่ะมันก็เลยแบบไม่เท่าไหร่ คืออย่างเคอร์ฉิงเนี่ยตี้เนี่ยเราไม่ใช้ซิงชิวเห็นปะเราเอาซิงชิวมาเล่นกับเคอร์ฉิงเป็น Electro Charge ได้นะครับ เออเดี๋ยวนะ ตัวลมจีน เนี่ย
Ready for anything.
ตี้เนี่ยลงตัวเพราะว่าเพราะว่าจีนน่ะเป็นตัว heal พอดีเลย แล้วก็ซาระเป็นตัว buff แต่ว่ามันไม่มีปลดหกก็จะอ่อนหน่อย แต่อย่างน้อยเนี่ยเบื้องต้นเบื้องต้นตี้นี้พอเล่นได้นะครับ ซาระปลดหกเนี่ย buff เคอร์ฉิงได้ได้โอเคอยู่นะ อย่างน้อยตอนเคอร์ฉิง burst อ่ะมันก็ได้ buff ซาระเต็มๆนะตอนที่เรากด Q อ่ะ ก็ได้ buff เต็มๆมีซิงชิวคอยเติม damage ตี้นี้ก็เล่นได้เหมือนกัน ตี้นี้ก็พอเล่นได้นะจัดตามสถานการณ์ได้เลยว่าลงดันไหน อยากได้ตัว damage ท่าไหนนะครับ แล้วก็ทีนี้ในอนาคตเนี่ยตู้ tartaglia เนี่ยมันก็จะคุ้มเหมือนกันกับ ไอ ดี นี้เพราะว่าผมสมมุตินะ เออเราตีต่างบาบาร่าเป็น tartaglia นะ
I'll take care of it.
แล้วก็เราก็จะได้เซียงห ลิงมา
I can't wait any
แล้วก็สมมุติว่าตัวนี้เป็นเบนเน็ต
longer.
Oh yeah, rock on!
เราจะได้ซูโคสมา
I...
เนี่ย
I can do it.
อันนี้ผมสมมุตินะ ผมสมมุติว่าบาบาร่าคือคือ tartaglia นะ childe แล้วก็ซินหยันตัวนี้คือเบนเน็ตนะ อันนี้จะได้หนึ่งตี้แบบตี้ god มาตี้หนึ่งแบบเคลียร์ได้ทุกอย่างถ้าเกิดปั้นเต็มอะได้หนึ่งตี้แน่ๆ แล้วก็อีกตี้หนึ่งเนี่ยซิงชิวกับ yoimiya เนี่ยก็จะโล่ง แล้วก็ซูโครสโดนแย่งไปก็จริงแต่ก็ไม่เป็นไรก็ก็เล่นกับตัวอื่นก็ได้ เอ่อตัวโล่มีไหมอะ เอ่อผมว่าเป็นเป็นเป่ยโถก็ได้นะตัวโล่อะอืม
All right, let's go. May knowledge guide.
ตี้นี้ก็น่าจะแรงเนี่ยเออจีน อ่ะเนี่ยเนี่ย
Let the wind lead.
สมมุติสมมุติตู้หน้าตู้หน้าเปิด tartaglia มาแล้วจัดตี้นี้ได้อะอีกทีมหนึ่งก็เป็นทีมนี้ได้นะทีมนี้ผมตั้งชื่อให้ว่าทีม damage มั่วซั่วนะก็คือเราเอา yoimiya ยิงให้มันติดดาบน้ำกับติดไฟฟ้าเปิดโถเนี่ยก็พอแล้วนะแค่นี้ก็น่าจะแรงมากแล้วถ้าเกิดถ้าเกิดทุกตัวปั้นเต็มหมดก็แรงมากๆแล้วก็เอาจีนมาซับนิดหน่อยเฉยๆนะ ประมาณนี้เนาะ ก็จะเห็นว่าโคโคมิเนี่ยหาที่ลงได้ยากนะถามว่าเปลี่ยนซิงชิวเป็นโคโคมิได้ไหมได้ ได้แบบนี้
All is accounted for.
ได้แต่ทีนี้เนี่ย จีนก็จะ
Let's move out.
ก็จะไม่รู้จะไปไหนเหมือนกันก็ อืม คือเห็นป่าวว่าพอมีจีนปุ๊บเนี่ยพอมีจีนกับเบนเน็ตเนี่ยโคโคมิก็ไม่มีที่เล่นแล้วนะครับ โคโคมิผมว่าไอดีนี้ปล่อยไว้ก็ได้คือปล่อยไว้เลยแบบช่างช่างมันนะ คือประเด็นคือเผอิญหลุด rate ได้จีนด้วยอ่ะ คือจีนเนี่ยฮิวเก่งกว่าโคโคมิแบบผมให้สักสิบเท่าอ่ะฮิวเร็วกว่าเยอะด้วยนะทีเนี้ยประเด็นคือถ้าอย่างไอดีใหม่แบบเนี้ยถ้ายังไม่มีจีถ้ายังไม่หลุด rate ได้จีนถ้าหลุด rate ได้ตัวอื่นอ่ะโคโคมิจะมีประโยชน์นะครับมันจะเป็นตัวฮิวตัวที่สองพอดีเลยโคโคมิตี้หนึ่งเบนเนตตี้หนึ่งอะไรเงี้ยแต่พอมีจีนปุ๊บเป็นจีนตี้หนึ่งเบนเนตตี้หนึ่งถ้าเกิดว่าโคโคมิตัวเนี้ยเก็บเข้ากลุ่มไปได้เลยนะคือแบบ น่าจะเสียทรัพยากรปั้นโดยใช่เหตุอะ
For justice.
ก็ประมาณนี้นะ ประมาณนี้น่าจะพอเห็นภาพว่าตัวอะไรต่อดีนะ โดยสรุปที่ดูมาเนี่ย ไอ ดี นี้เนี่ยก็คือทำมาใช้ได้แล้วนะครับ สมุดเวลก็คือเยอะแล้วนะ สมุดเวลเยอะขนาดนี้ปั้นได้อีกตัวหนึ่งจากหนึ่งถึงเก้าสิบเลยอะ เอออาวุธก็ถือว่ามีอาวุธดีๆหลายชิ้นนะครับ เออดาบแซ็กซอร์ดดีนะบลัสดีนะครับ The Cash ดี ดาบปลาใหญ่เนี่ยปั้นเปยโถใส่ได้เลยนะครับ เออสมุดนี้ก็ดีนะครับ แล้วก็โหดีอ่ะดีอ่ะไอดีนี้แบบรองรับอนาคตดีอ่ะ แร่อาวุธก็เยอะนะ อย่างน้อย The Cat เต็ม เก้าสิบ ได้เลยนะครับ โอเค มีอะไรอีกสำหรับ ไอ ดี นี้ เปิดโถเวลยี่สิบ Artifact มีเปิดโถใส่เซตไอ emblem ได้นะครับ คือที่ผมแนะนำให้ ไอ ดี นี้เนี่ย ปั้นเปิดโถไว้ด้วยก็ได้ เพราะว่ามันใช้เซตนี้ได้นะครับ ถึงจะยังมีไม่เยอะก็ตาม ถึงจะยังฟาร์มไม่เยอะก็ตาม แต่ว่าอย่างตอนเนี้ย เอ อาร์ ห้าสิบสอง เนี่ยว่างๆก็ไปฟาร์มดันสายฟ้าได้ ก็เอาเนี่ย เอา yoimiya ซิงชิว เซียงหลิงจีนลงไปปั่น ulti กันเนี่ย แป๊บๆก็ตายแล้วนะ ดันนั้นน่ะ น่าจะเคลียร์ได้ไม่ยากนะครับ เล่นซิงชิวกับเซียงหลิงร่วมกันน่ะ ฟาร์มดัน emblem ง่ายมากๆนะครับ เออผมเสียดายซาระมากเลยอ่ะ กับเคอร์ฉิงเนี่ย ถ้าซาระ ซี หก นี่ผมจะแนะนำให้แบบลองเล่นเคอร์ฉิงเลย แต่พอ แต่ผมคิดว่าเคอร์ฉิงเนี่ย ถ้าเกิดไม่มีตัวที่อวยสักตัวอีกสักตัวเนี่ย ผมมันจะเบานะ มันจะเบาเลยแหละ เล่นปฏิกิริยาอะไรไม่ได้เลยนะ เซียงหลิงแรงกว่าแน่ๆนะครับ เซียงหลิงใส่หอกเดอะแคทเนี่ยทำ damage แรงกว่าเคอร์ฉิงแน่ๆนะครับผม สรุปนะครับ เดี๋ยวจะสรุปแบบเรียงลำดับให้นะ ผมคิดว่าเอาเซียงหลิงก่อนดีกว่า เพราะเซียงหลิงเนี่ยยังไม่เต็มเท่าไหร่นะครับ เอาเอา The Cat เนี่ย อันเนี้ย priority หนึ่งเลย แล้วก็ artifact เนี่ยเอาให้เต็มเลยเนี่ย หาถ้วยเดียวนี้ก็ได้นะครับ ฟาร์ม artifact เพิ่มก็ได้นะ ฟาร์ม artifact นาฬิกา defense ไม่เอานะครับ นาฬิกา defense ไม่ไม่ต้องตีบวกเลยนะ ปล่อยไว้บวกศูนย์เลยนะครับ มันยังไม่มีตัวไหนใช้ได้ดีเลยนะครับ ปล่อยไว้ก่อนนะครับใครบางคนอาจจะบอกว่ายกเว้นโนเอลช่างโนเอลแล้วกันนะ โนเอลไม่ใช่ใส่เซตนี้ด้วยซ้ำ ก็ยังไม่ต้องบวกนาฬิกาเพิ่มนะ ถ้ายังไม่เจอ attack นะครับ ฟาร์มต่อก่อนนะ ผมแนะนำเซียงหลิงตัวแรกนะครับ เอาให้ full เลยนะครับ เซียงหลิงเอาให้ full เลย เอาจริงได้ตัว ดี พี เอส สองตี้เลยนะครับ อนาคต yoimiya หนึ่งตี้ เซียงหลิงหนึ่งตี้ ก็ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเป็นแบบมอนที่แบบใช้ ดี พี เอส ไฟได้อะแล้วก็พอเซียงหลิง full แล้วเนี่ย ตัวถัดไปทันทีผมแนะนำซูโครส เพราะว่าได้ใช้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ไอดีนี้เนี่ยน่าจะไม่มีตัว buff ที่เป็นธาตุลมแบบเร็วๆนี้หรอก เพราะว่าคาซึฮะก็เพิ่งเพิ่งผ่านไปไม่นานนะครับ แล้วก็มีตัวไหนอีกธาตุลม เวนติก็ไม่น่าจะมา เพราะฉะนั้น ไอ ดี นี้ก็จะมีจีนกับซูโครสเป็นตัวลมสองตัวกำลังดีนะ แล้วมันคนละบทบาทกัน เพราะว่าจีนเป็นตัว heal ส่วนซูโครสเนี่ยเป็นตัว buff เพื่อนนะครับผม เพราะฉะนั้น priority ที่สองเนี่ยผมแนะนำซูโครส แล้วก็ priority ที่ สาม เนี่ย เอาเป็นตัวหอกอีกตัวก็ได้นะ แต่ไม่มีตัวหอกแฮะ priority ที่ สาม เนี่ย ผมแนะนำว่าเวลาเปลี่ยนหอกอะอย่างเซียงหลิงเนี่ยเราจะอัพอันนี้ใช่ไหม พอเราอัพอันนี้ปุ๊บเนี่ย อันเนี้ยจะไม่มีคนใช้ เพราะฉะนั้นเราเราหาตัวหอกอีกตัวหนึ่งมาใช้อันนี้ได้นะครับ อย่างเช่นโทมะ อย่างเช่นโทมะ patch หน้าเนี่ย เปิดมาปุ๊บเอาหอกเนี่ยยัดให้เลยนะครับ โทมะใช้อันนี้ได้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ มันดูเป็นแนวแนว support อยู่แล้วนะครับ ก็ชิลแล้วนะทีเนี้ยทีนี้จะมีตัวละครที่ได้อาวุธเวลเต็มโดยที่ไม่ต้องอัพเลยนะครับ เพราะว่าเราใช้อาวุธเดิมแบบเวียนกันไปนะครับ อาวุธเนี่ยก็ priority แรกคือ The Catch priority สอง คือของซูโครสนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นดาบปลาก็ได้ priority สาม เพราะว่าอันนี้ก็ดีเหมือนกัน โอเค ฟาร์ม artifact เยอะๆได้เลยนะครับ ไอ ดี นี้ก็แนะนำเหมือนเหมือนหลายๆ ไอ ดี นะครับ ลงดัน emblem ยาวๆได้เลยนะครับ เรายังมีถ้วยทุกธาตุที่เราใช้ได้นะครับ ได้ถ้วยสายฟ้าให้เป่ยโถ ได้ถ้วยไฟให้เซียงหลิง อาจจะมีถ้วยที่ดีขึ้นด้วยซ้ำนะครับ จัดเต็มได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ lakoi Play นะครับ <laughs> เกือบพูดผิดชื่อแล้ว lakoi Play นะก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย
Fireworks!